ใบงานที่ สิบสี่ สายอากาศไมโครสตริป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดสอบสายอากาศไมโครสตริป สอง เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศไมโครสตริป สาม เพื่อฝึกการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการวัดสายอากาศไมโครสตริป อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ หนึ่ง สายอากาศไมโครสตริป สอง ตัว เครื่อง Network Analyzer วี เอ็น เอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง เครื่อง ชุด calibrate หนึ่ง ชุด หัว เอส เอ็ม เอ สอง หัว พร้อมสายนำสัญญาณ พร้อมเข้าหัว สอง เส้น ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น สอง ตัว คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง หลังจากนั้นเราจะทำการออกแบบสายอากาศไมโครสตริป สมการมีดังนี้ เมื่อแทนค่าในสมการเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทำการสร้างสายอากาศจริง ต่อไปเมื่อสร้างสายอากาศจริงเสร็จแล้ว เราจะนำสายอากาศไมโครสตริปมาวัดค่า เอส สิบเอ็ด วี เอส ดับเบิลยู อาร์ และ Impedance ขั้นตอนแรกเลือก เอส สิบเอ็ด ของทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งสีน้ำเงินและฝั่งสีแดง ทำการเลือก เอส สิบเอ็ด หลังจากนั้นทำการปรับความถี่ตามที่ต้องการ ในที่นี้เราจะใช้ความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ หลังจากปรับเสร็จดูค่าที่มุมล่างซ้ายที่ลูกศรกำลังชี้อยู่ในตอนนี้ ต่อไปการดูค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ เลือก วี เอส ดับเบิลยู อาร์ และมาดูค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่เราเลือกตรงที่ลูกศรชี้เหมือนกับค่า เอส สิบเอ็ด ต่อไปเป็นค่า Impedance จะอยู่มุมซ้ายบนตามที่ลูกศรชี้เลยครับ ต่อมาทำการวัดสายอากาศไมโครสตริปในระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก หลังจากนั้นทำการเก็บผลลงตาราง ค่าทั้งหมดจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อนำค่าทั้งหมดมาพลอตเป็นกราฟจะได้กราฟดังนี้ หลังจากนั้นทำการหามุมหลักและมุมกวาดของกราฟนี้ เมื่อได้ค่าแล้วบันทึกลงตารางให้เรียบร้อย หลังจากบันทึกค่าลงตารางต่อไปจะทำการหาค่าอัตราการขยายคลื่นเกน ซึ่งมีสูตรดังนี้ เมื่อแทนค่าในสูตรเสร็จแล้วทำการคำนวณกรอกผลลงในตารางให้เรียบร้อย ทำการตอบคำถามท้ายบท ขอบคุณครับ